สบายดีสวัสดีพี่น้องเว้ยสุภูสุคนเด้อพี่น้องมื้อนี้กลับมาอยู่กับสาวน้ำอีกแล้วพี่น้อง
รู้สึกว่าจะเฒ่าลง
<laughs> ฮ่า มื้อนี้กะออกมาหน้าพี่น้องพาน้องทุนี่มาหน้าหอนได้อยู่เฮือนบ่ได้พี่น้อง เปิดร้านค้าร้อยเปิดแต่ตอนเช้าก็ตอนแรกเอาเพราะมันหอนมัน เอาอยู่บ่ได้ ช่วงนี้นานาหมกม่วงเด้อพี่น้องเอ้ย อันหมกม่วงสุก
บ่ได้หน้ามะม่วงนะจ๊ะไม่เคย
เด้ นี่ไงมันหล่น
ทุกว่า
แมน
ใช่
นี่จะเอิ่นว่าหมกม่วงกะซอ แกในมันออกแล้วยัดโบกเขาเข้าไปแซ่บพี่น้อง จ้า โอ้ยนี่
ตื่นเต้นดิ
ตื่นเต้นร้ายพี่น้องเอ้ย แต่แต่ข้าวเช้าหนาวยังบ่ทันมีลูกนะบ่ทันมีน้องทุนี่นะปีกายนี่ ปีกายนั่นแหละ
ปีกายนี่มีแล้ว
ปีกายนี่ยังบ่ทันได้มีเฮามีแล้วติ
มีแล้ว
มีแล้วแต่บ่ทันได้ออกนะ ปีกายนี่เขายังได้เฮ็ดดอกม่วงแพนอยู่เป็นบ่หรือปีใด
เอามีแล้วปีกายนะ เฮ้ยมุ่งแพนกับปีกายนี่ ออกตอนปีใหม่
เฮาออกตอนปีใหม่ติ
มันครบปีแล้วดิ
ติ
เออ
ฮะ นี่จะเป็นดอกม่วงกระซ้อพี่น้องถ้าเฮาสั่นนี่เฮาจะบ่ทันงัวแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นมันเตรียมมาละ
มา
อันตื่นมาแต่เช้านี่งัวนี่มาเฝ้ากินบักม่วงมันเป็นหลายพี่น้อง กกไรกกไรนี่ก็เป็นเต็มอยู่บักม่วงนี่นี่ถ้าเฮาสิกิน อันหลายนี่มันบ่ไหวดอกพี่น้องเอ้ย แบ่งกันกินผู้ใดอยากแล้วเอากิน
เบิ่งป้าบ่
แม่นี่จะเป็นกกปลาแตว เพราะว่ามันเป็นหลายเลยพี่น้องสิมาสั่นนะเมื่อใบกินพี่น้องเอ้ยอันเมื่อใบยัดโบกน้องทุนี่ก็กินอยู่ได้ไม่ว่าเฮาแกะออกแล้วอันไหนมันออกแล้วก็ยัดเข่าเข้าไปแล้วหวานพี่น้องมีความหวานแต่ว่าหมกม่วง
เอาอ่ะถือถือถือค่อยสิขึ้นชั้นนะนี่
อันยัดโบก สิทัดงัวบ่เนาะคันงัวมาหาล่ะ
เฮ้ยสมุดต่อยเอา อ้าวลืม
นี่
จะไปดีพี่น้อง
นี่พี่น้องหมกม่วงจะให้เบิ่ง นี่จะเป็นหนังม่วงซอแล้วพี่น้องเด้อหลายอยู่ได้ สหายตาอุลีเพิ่นสั่นบ่ฮู้ว่าสิหล่นจักหมากเลย หลายบ่พอสิบหมากนี่แหละ เพราะมันยังสุกบ่ทันแห้งคักพี่น้องถ้ามันสุกแห้งๆนั่นมายามเช้าน่ะก้องถีบอยู่คะแนน จะสิบ่ทันงัว
ขึ้นบ่
สั่นแบบเจ้ามันสิได้เพียงไม้ทบปมือเนี่ย
ให้ได้มานี่สูงที่นี่ บ่
เหลืองๆหั่นนะ มันก็คือเหลืองขู่หมากแล้ว หากบ่หล่นนะ จะสิไปคืนไหลสักคำ จะสิคืนไหลบ่ สาน้ำบ่ได้ออกมาเฮ็ดคลิปแบบนี้เฮิงแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ งานหล่นแล้ว
พอเนาะ
จักสู้จักรีบบีบมันก่อนเด้อเห็นว่าหล่นก็ได้
โอ้
ก็งานนี่นะ เด้หล่นละ จะสั่นแห้งได้มันก็ตกหมากรีบ ใหม่เพิ่นจีกเลยเด้ นี่พี่น้องหล่นแล้ว สุกแล้วนี่นะนะ
ขึ้นจะได้นี่
นี่พี่น้องสุก
ขึ้นจะได้
แต่มันสุกบ่แห้งนะเมื่อบ่ม
ขึ้นบ่ได้บ่เลย ไปเก็บที่นี่
เก็บเลยนะยังบ่ทันได้มีมือเก็บ
เอามือหนึ่งเก็บ มือหนึ่งก็ถ่ายคลิป ไป เอออุ้ยเจ็บ
อยู่สั่นแห้งได้เลย
สั้นเลยตัวนี้
เจ้าเละอย่าบ่ทันได้สั่นงามันหักก่อนเด้
นี่วะ
มันงามันหักนะ โอ้ยไม้สั่นเพื่อกันได้เหยาะนี่หรอก
เดี๋ยวหน่อยแล้ว
หาสิหาหมาก
ไข่ค่อยๆก็ได้
เอาสิ
ก็จะขึ้นไปค้าไข่
ค่อยขึ้นเองก็ได้นะ
ขึ้นอีกอ่ะ
ม่วง นี่พี่น้องไอ้หมกม่วง
ไปดู สุกวะ
สุกอยู่ดอก สุกอยู่
สุกบ่แห้งวะ
แม่มันถึงขนาดสุกอยู่ว่าสิเละนะแต่ว่าสุก ต้นมีขวนมันยังก็บ่อยากสุกแล้ว
เอากระป๋อมบ่ ป๋อมตัวตรงไหนกัน ขึ้นไปก็ได้ว่า
นี่ ร่างไรสี่หาหมากนี่แหละ
บ่าจะพอชิบเลยได้น่ะ
หมากรีบกว่าสองสามหมากเราจะสั่นแห้งนะมันหล่น
เอาถือถือถือไปชัดงานนี่ ยังไม่ได้ชัดหรอวะ พอได้ปะชุกแล้วชุกวะ มีเบื้องมันจะ เจอปากเลย
ผักกระโดนกระเดา เธอโกยปงแล้วนี่ เนาะ
เป็นเรือโกย
เครือหนวดกุ้งแล้วบายใจเอิดนะ ทุ่งง่ายทุ่งหน้ากันยังแห้งอยู่ ฝนบ่ตกห้ำใส่เด้ หอนหอนมาเลยนะพอตกเนี่ยฝนก็ได้
เอาไปซะ อืม
อืม
นี่นะบ่เกิดเลยเนาะมันฝนบ่ตกเนาะ แต่ว่าบ่
เดี๋ยวมันก็บ่เกิดแล้ว มันยังแห้งอยู่ อ๋อทุนี่อยู่เถียง น้องทุนี่
ง่ายมันนะ
<laughs> นางสี่ห้าพี่สังวัดเลย ฮะ
นี่เขาเอากุ๊กของเขาพร้อมนี่
อะไรบ่พอสิบหน่วยให้ไปหาเอาหัว
เอาเล็กน้อยเต้นกัน
นี่ <laughs> สี่ห้าได้ปุ๊กอายได้หัน ขึ้นบ่ได้ใช่ปะ
ว่าสิปลูกละฮะเฮ้ย
มันลึงมอนนะฮะนะ แค่ยังมาสออายบัดเลย
มาสวัสดีก่อน สวัสดีก่อน
มันบอกว่าโทรศัพท์หอนเกินไปแล้วไม่ปิดดิ
ไม่ปิด
โอเคพี่น้อง สนามหอนแห้งมาแต่หาหน่อไม้ <laughs> มาหอนแล้วก็ ไปหาหน่อไม้ซับจอกๆแจ๊กๆแล้วสิมาสั่นอากกในเถียงนี่ เมื่อไหวกินว่ามันได้หน่อไม้
เอา ไปยู่นั่นออกด้วยเจ้านะ ถอยรถออกไปไกลๆเด้อบ่เพื่อความปลอดภัย
จักมันหยัง
ก็เติบดูนะอาบน้ำผมอยากไปเยี่ยงเอาอย่างมาเปื่อย
เอาเอาเอายับออกควายรถบ่แพ้นี่ อ้าว ทีมงานปลาโหลนได้ค่ะ
เดี๋ยว
นี่พี่น้องวางในกกตัวเองเด้
ออกก็ปลาน่ะ
แล้วรีเพื่อจะขึ้นสั้น
อย่าคือได้ว่า โมเมนต์อัน
นี่ฟืนพี่น้อง ฟืนน้ำมะปลาไปหลัง ไฟนี่ เดี๋ยวคะแนนม้วนประมาณอันทันดีหรอก
เจ้าก่อนเก่า
นี่ลุงมานอนอยู่หน้าแหละแล้วหลังไฟอยู่นี่หลังฟืนพี่น้องเอ้ย นี่เทียงนี่ไก่สิลมแล้ว
โลกลำไยน้อยนะ
เทียงนี่สิลมเลยแหละเทียงนี่
เอ้ยอย่าภาพปล่อยเขามา
เปลี่ยนน้องจกเด้อลูกเด้อ
จกเปียก
จกโทน้ำลูก
จกแล้วมีความหมายเพียง
เอ้า น้ำไหลออกมาน้ำ
เป็นไปอย่างดีเล็กน้อย
ไก่พี่น้องลุงเลี้ยงไก่พร้อมนั่นนะฮะ ไก่ไม่ดงอ่อนแห่หยับๆอยู่นะ
หมักม่วงต้นก็มี ว่าเฮ้ย
มีหมกมองโตแน่บ่โตแน่เด้อ อ่ะ หยาดกันในห้องอืออาอืออาอยู่
ตัวนี้มังม่วงชอเป็นงาเดียวนี่ เพื่องนึงก็ม่วงต้น
สิได้บ่ได้พอสิบหมาขึ้นสันนะ จะขึ้นทั้งกกลำไยติคะ มาขึ้นกกม่วงนี่ว่าขึ้นใดขึ้นกกม่วงปะแต่เพราะว่าไข่
ลุงเคยขึ้นไหม
โก๊กที่ใด กูง่วงป้าแต้วนะ
อันนี้นะ
บ่ถ้าได้ขึ้นจะเครือแต่ข้ามันชุกมานี่โก๊กนี่นะ
สั้นบ่เนี่ย โอ้ครูขบโขบพี่น้องเอ้ยเหรอ สั้นแต่งาเดียวอยู่หันมันก็ล้นได้หมากลิบก็ได้
ขึ้นม่วงมันติ มันให้ขึ้นม่วงมันติ
อืม
บ้า
มันกระเบิดละ
สิให้
ถ้วยแหลกงานี่นะพูนงาถึงพู
อ้าวมองต้นชุกก็มี
เออมีกาโตนำหั่นล่ะ มันโตโตนซุกก็อาโตนนี่ จับดีๆเด้อ ผลอยู่เทิงปลายใหม่ก็
นี่จะตัวแก้มแดงเนาะ
ไว้แล้ว
ทุกว่า
สุกอยู่ เดี๋ยวสั่นแห้งได้ได้มาสีหมากรีบตกพร้อมนะ
ลายบ่
เออสิไปนี่แหละ
ที่ไปไม่ได้ใช้เสียงดังโก้
สั้นอีกเลยไหม แต่นต่อเดี๋ยวโหลดลงมาบ่ทันได้จ้า หาเบย อืม กูขบโคบพี่น้องเอ้ย
พี่มูกมันนี่เนาะได้ห่มก้อนหมูนะ
นี่ มาเก็บหมกม่วงเด้อพอแล้วหมดแล้วฮะ
หาให้เอาเสื้อมาใส่ก่อนไว้ไว้ไว้เสื้อทำนะเสื้อต้อนมันนะ
เจ้ากระตั้ง
ผู้ใดเอาเบิดเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรานะเอาเบิด
อาเวิร์ดของข้ามตัดเอาโก๊กพูนเมื่อตังมาอยู่เฮือนถ้าพร้อม
น้องทูสิตัดเอากุ๊กมันเมื่อตั้งไว้อยู่เพื่อนพร้อมเฉพาะ ตั้งกับเมื่อบ่ได้เนาะกี้
นี่พี่น้องล้นเต็มผืนอยู่
เอ้
เก็บง่วงเก็บง่วง
เก็บเก็บ
เก็บบันพอยาสั้น
เก็บนะแม่ โอ้ย <laughs> ไปเก็บม่วงใส่กระตาไป
เราบ่ได้เอา
บ่ฮับดอกเองอาบน้ำก็ได้เบิ่งในหัวนะ
หัวไมแต่ขิดลิ้นได้ฮะป้าดเต ไปไปเก็บใส่กระตาเด้อ
มาเก็บเอานะแม่เขาจะได้กันนะ วิว
เจ้าก็เอาเสื้อชงไปนุ่งให้คนนะเฮ้ย
สิสั้นดอกม่วงบ่หัน โอ
วิวมาเก็บเอานะวิว
้ยสั่นดอกม่วง
มาอุ้มไว้
อย่าให้แม่อู้มันเว้านะ
ไว้ไว้
เดี๋ยวเท้า
สิไปสิได้อีกแล้วหัน
ไปกินมะม่วงน้ำลุง
อยากโบกวะเบิ่งผมจะไปยัดให้
น้องทุนี่กินบักม่วงสุก เดี๋ยวลงมาแล้ว
ได้หลายหน่วยบ่
ดิ ละพ่ออยู่หยาดโบกกินนะ นี่หาหน่อไม้พ่อ นี่ หาหน่อไม้มือไว้แกง
มาไป
สีหาหยอดอ่า
เออนี่
เอาของวงเราบุหลาน
ได้หลายหน่วยบ่ เฮ้ยลูกชาย
เอ้ยเอ้ย
เก็บม่วงเซต้าเซต้า
เก็บเลย
สอนลูกเลย
เก็บมาวางสตาร์แล้วทุกเอ้ย
อย่าคุก เอาเก็บใกล้ๆลูกนี่
มาเก็บเก็บ นี่
น้องก็เก็บแม่
มาเก็บกิน
หมากลิกหมากซุก เก็บใส่กระตานี่
น้องเก็บมันเล่น เออไปเก็บมาแม่แกให้กินได้ไหม
เก็บใส่ ทิมใส่นี่ ทิมใส่
กินมะม่วงน้องเห็นยังกันนะ
ทิมใส่ตานี่
ม่วงน้องทูได้น่ะ อ๋อกัดได้เฉยใช่ไหมนะ
โอ้ยกระตากระตาละอ่ะเก็บใส่กินด้วย
ยาบักอันนี้กัดดินมันเลย อย่างมันก็กัดปากมันนะ
พยายามแล้ว คุณสั่นเอาไว้แต่ห่วงลิฟต์ค่ะ สั่นก็สั่นเหือสั่นแห้ง
อ่าเธอเฮ็ดเพียงนะลูก มาพี่แม่แก้ให้มา เอามาพี่แก้ให้
เอาเฮ้ยเอา แล่เราไปให้น้องมึง
เจ๊ะเลย ฮะ
แม่มันเก็บใส่กระตาแก้ทิม มันก็ฉลาดแฮะมึงเนี่ย ตัวของมันเอานะ
หวานดิ
สมสิ
ก็กินเบิ้ง
อืมหวานเนื้อหาย
บัดชมมาได้ใส่มันก็ฉลาดแห้งโถมันเอา
โอ้ยแสบแท้อันนี้พูด
ใช้ของไอ้โลนนะ
นะไอ้กิน
หวานแห้งทุนี่เก็บบักม่วงกิน
ถามสัมภาษณ์ด้วยสัมภาษณ์ด้วย
แสบบ่ร้อน หวานบ่ หวานที่สม ของทุนี่หวานแห้งได้กลัวน้ำตาลอีก ทุนี่ก็กินคือกัน
มามามาถ่ายรูปบัดนี้มาถ่ายรูปเร็ว
เฮ้ยแต่ขี้ลินเต็มหัวเต็มหนา
กิ๊กนุ่งเสื้อนี่
โอ้
มานุ่งเสื้อลูก
ใช่
กัดกัด
นุ่งเสื้อไว้ก่อนถ่ายรูปไป
กัดกิน
มาไว้
โอ้ยแสบแห้งเนาะ
นุ่งเสื้อไว้
โอ้ยโอ้ยสิรูดลงมือแล้วฮะโอ้แม่แกะให้กัน
เอามานุ่งเสื้อ
อ่ะกัดข้างนี้ กินรูดกิน
มานุ่งพอแล้วมันเบิดแล้ว
เอาถือบุหลาน เอาท้อตัวนี้เอาตัวนี้ ถือตัวนี้ ถ่ายรูปหน่อยไว้
อะไรแม่ตัวหยาดโบกน่ะ
มาถือถ่ายรูปไหม
โอ้ยแสบตัวนี้แห้งหมอนี่ก็ได้ ยังหลูดอยู่แตบแตบแตบอยู่เนี่ย
มาเอากิน
อะ
กินได้ตัวยัดบุ๋ง
โอเคเฮ้ยโอเค
โอเคพี่น้องโอเค
อย่าเอาไปของ
นี่ม่วงยัดโบกพี่น้องมาเก็บหมกม่วงน้องทุนี่ก็มา กินหมกม่วงอยู่ดูเจ็บเจ็บอยู่
อย่าไปต่อยหมากลำไยนะ
จังไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คือเก่าเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้น้องทุนี่พ่อสบายดีนี่ล่ะ สบายดีอ้าวสิเจะอยู่ มันมีนอนนะมันนะ
กี่มันแต่ฮุบจับมะม่วงมา ยังมะม่วงขึ้น ยังขึ้นบ่เห็นได้มันนะ
ยึงให้มันเห็นมะม่วงไหมลูกเอาไปทางหน้าน้ำ
เอา เอามะม่วงกระต้ามาอ้างได้ไหม เอามะม่วงมาคั่วมาอ้างได้ไหมกี้ เงียงลงเงียงลง
ไปเดยวหมอนี่นะ